มา สวัสดีครับพวกผมครับ ก็ไม่จิก ตอนบ่ายๆอย่างเงี้ยไม่มีอะไรทำกันครับ ก็ตอนบ่ายๆเขาจะบอกกันนะว่า ถ้าคนเล่าเรื่องผีกันก็จะเจอผีกันนะครับ แล้วเราก็ได้อัญเชิญผีมาเรียบร้อยนะครับอ่ะไหว้ธูปหน่อยครับ บาร์ปะไหว้ธูปไปเนี่ยครับเนี่ย มืออยู่เฮียตรงนี้ครับเนี่ย คุณมานั่งตรงนู้นสิ
คุณอะเข้าไป
ครับเรามีกฎกติกาก็คือ
เดี๋ยวก็มีเรื่องเดี๋ยวก็มีเรื่อง
เรามีกฎกติกาก็คือใครที่เล่าเรื่องผีไม่น่ากลัวนะครับ จะได้ไป บุกบ้านล้าง
สุสุคตินะครับ
บุกบ้านล้างตรงหลังบ้านแล้วเนี่ยครับจะมีบ้านล้างอยู่หลังหนึ่งนะครับ ครับเริ่มจากใครก่อนเลยครับเริ่มจากคุณซันก่อนเลยครับ
ไม่เอาครับเลิกกับคุณก่อนครับ
เอาผมปิดท้ายครับผมโตสุด
สุดมันก็ไม่เกี่ยวครับว่ามันจะ
อ่ะครับเริ่มจากคุณซันก่อนเลยเอาเปิ้ลก่อนก็ได้ครับ
ไม่เอาครับผมเอา
เอาเป็นเรื่องที่คุณเคยเจอหรือว่า
ไม่เอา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 
จากหนังผีเรื่องไหนที่คุณชอบก็ได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาเอา
ไอ้ซันก่อนไอ้ซันก่อน
ผมก่อนก็ได้อะ วันนั้นนะครับเป็น เวลาเที่ยงคืนกว่า ไปบุกบ้านล้างกับพวกพี่ๆที่
ผมเนี่ยครับ
ค่ายพานุรังสีนะครับ
ผมนะครับ
ตอนนั้นก็ เที่ยงคืนนะครับก็น่าจะรู้อยู่ตอนปิดท้ายเพื่อง่ายเปิดประชุมรอบกองไฟเสร็จอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมารวมชุมนุมกันแล้วก็จะไปเดินป่าเพื่อไปพิสูจน์ล่าท้าผีครับ แล้วก็ตอนนั้นนะครับ
ร้อน
เพื่อนผมได้เดินเข้าไปกับผม ไปไหว้พระในป่าลึก แต่ในป่านั้นก็บอกเคยเป็นป่าช้ามาด้วยครับ
ร้อน
มันก็ มันก็จะ ผมก็นึกว่าทีแรกเป็นครูฝึกนะครับเฮ้ยพวกมึงฟังกันสิอย่าเพิ่งเล่น
ครับครับครับ
ก็คือว่าเป็นครูฝึกก็ไม่ทำให้ทำไมไม่สนใจแล้วแต่ จริงไม่ใช่ครูฝึกครับเป็นอะไรรู้ไหมครับ
อะไรครับ
เป็นน่าน่าจะรู้ว่าเป็นที่อะไรนะครับ
ครับ รู้นะครับ
แล้วก็วิ่งออกมานะครับ เรื่องนี้อาจจะไม่น่ากลัวนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่กลัวผีครับผมอาจจะเล่าไม่น่ากลัวนะครับ ก็มีแค่นี้ที่ผมเจอครับ แต่เพื่อนผมเจอนะครับถึงกับช็อกเลยครับ
เฮ้ยเอา
ครับตาของคุณซันแล้วครับ
ครับผมเนี่ยครับผมชอบหนังเรื่องนี้มากหนังเรื่องนี้เฮี้ยนสุดๆครับ เดินไปใช่ไหม ผมไปดูหมาครับเดินไปนานๆเดินไปมาใช่ไหมครับ ผมเป็นค่ายทหารใช่ไหมครับผมเดินไป ไปกับเพื่อนผมครับ แล้วผมเดินไปใช่ไหมครับผมเดินไปเดินไปเดินไปเรื่อยๆผมก็ ไปเจอคนหนึ่งครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าใครแล้วผมก็เดินไปเรื่อยๆไปกับเขาครับ แล้วเขาก็บอกว่ามึงตามกูมาทำไมครับ แค่นี้ครับ
เป็นนางผีในชีวิตจริงครับ
คนจริงครับ
ตาคุณเปอร์แล้วครับ
อ่ะเราก็ก็เราก็เหมือนกันนะครับ เราไปที่เดียวกัน
เปอร์เรื่องผีปอบมึงเล่ามาเลย
ไม่เอาไม่เอา
เล่ามาเลยเปอร์
ไม่เอา
ไอ้เรื่องกูถ่ายอยู่
เอาเลยไม่เอา
กูเล่าไปแล้วว่ะ
ผมไม่เอา
อ่ะงั้นคุณเปอร์เราโดนลงโทษนะครับ
เป็นเฮีย
จะดีไหมครับ ไอ้เหี้ยนี่ก็เล่นจัง
ครับผมครับผม
อาจารย์เล่าให้กูดิ
ผมเล่าให้ครับอะไรครับ นี่เห็นไหมครับ เขาบอกมาครับ เขาไปนี่มาครับ เขาไปค่ายสุดสยองมาครับ แล้วมันมีป่าใช่ไหมครับมีทหารคนหนึ่งตายอยู่ที่นั่นใช่ไหมครับ
โอเค โอเค
แล้วเขาเดินไปใช่ไหมครับ เดินไปเรื่อยๆเขาก็เจอทหารครับ
เอาค่ายทหารก็ต้องเจอทหารดิครับ
แล้วเขา ไม่ใช่ค่ายทหารครับค่ายฝึกสอนครับ ฝึกสอนเด็กนักเรียนครับ มีทหารตายอยู่ที่นั่นครับ แล้วเดินไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเดินไปอย่างนี้ใช่ไหมครับเดินไปเดินตรงไปตรงไปเราก็ไปเจอทางเลี้ยวใช่ไหมครับตรงนี้คือ ป่านะครับเขาก็เดินเข้าป่ามาแล้วตรงนี้เป็นต้นไม้ครับ ตรงเนี้ยมีทหารตายอยู่ครับเขาก็เดินมาเขาก็เดินพักตรงนี้ครับ แล้วเขาพักพักไปพักไป แล้วเขาก็คิดว่ามีคนมานั่งข้างๆ แล้ว เขาก็รีบวิ่ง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 ไปถึงตรงนี้ มาเจอทหารปะมาเจอทหาร ครับตรงนี้ครับครับ
ครับต่อไปเราจะมาทำการประมูลกันนะครับ ใครว่าเรื่องผมไม่น่ากลัวครับ โปรดยกมือครับ อ่าครับ สรุปว่าเรื่องผมก็น่ากลัวอยู่นะครับแล้วส่วนของเรื่องคุณซันนะครับ ใครว่าไม่น่ากลัวครับยกมือครับ
ไม่ใช่จริง
ไม่มีใช่ไหมครับ แล้วเรื่องของคุณเปอร์ล่ะครับคุณเปอร์เล่ายังครับ
เล่าแล้วครับ
ใครว่าเรื่องค่ายทหารผีสิงของคุณเปอร์ไม่น่ากลัวครับ โปรดยกมือขึ้นครับ สรุปทุกคนนะครับไม่มีเรื่อง ที่อะไรไม่น่ากลัวครับเราก็จะไป ล่าท้าผีด้วยกันเนี่ยครับ โอเคครับ ไปเลยครับ
แต่กำหนดมันไม่ได้กำหนดไว้ว่า
กฎเป็นกฎกติกาใหม่นะครับโอเคหนึ่งสองสาม
อืม
นี่ครับและนี่คือสถานที่ที่เรามาเป็น
อุ้ยเหี้ย
ห้องเช่านะครับ
มั้งก็ได้มั้ง
มีประวัติที่อะไรผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะผมไม่ใช่คนแถวๆนี้ครับ ก็มาล่าท้าผีกัน ไม่รู้ว่าจะเจอป่ะครับเอาครับใครเป็นคนเปิดประตูครับ ไปกันไปด้วยกันนะครับ
ครับโอ้โหเนี่ย
ประตูเปิดไปแล้วนะครับ ก็ดูจากสภาพห้องครับ น่าจะอยู่มาเป็น ยี่สิบสามสิบปีแล้วนะครับ เข้ามาเลยเข้ามา แถวๆนี้เป็น บ้านร้างที่เดียวนะครับที่ ร้างที่สุดแล้วแถวๆในละแวกนี้นะครับ ประมาณสามสิบปีมาแล้วครับ ก็มีประวัติว่ามีคนมาผูกคอตายในนี้นะครับ แต่ว่ามูลนิธิก็เอาเชือกไปแล้วครับตัดไปหมดเลย ก็ดูจากสภาพปลวกนะครับ ที่แทะไป ก็น่าจะรู้ครับว่ามันยาวนานแค่ไหนว่าปลวกแทะนะครับ นี่เป็นในห้องน้ำครับ หินเหินก็กองเต็มหมดแล้ว ก็เลยมาได้ทำรายการก็มาจิกบุกบ้านล้างไปอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับกูแล้ว